ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะโอ้ลมเย็นไหม ลมเย็นไหมโอ้ยนี่นี่นี่มินมาดูมะม่วงนี่
ที่แน่นแล้วสาว
ดกมากเลย
มินไปเก็บเห็ดป้า
นี่ไง
จะพามินน้อยไปเก็บเห็ด
พาไปดูเห็ดแล้วไปดูเห็ดแล้ว
มะม่วงดกมากเลย ไหนเห็ดตรงไหนเห็ดตรงไหน ย่าพาไปเก็บเห็ดตรงไหน
มินไปดูเห็ดยักษ์ก่อนลูก
เห็ดตีนแหดบ่ย่า
แม่เห็ดตีนเห็ดออก
เจ้ากล้ากินอยู่บ่
มินน้อยไปดูเห็ดยักษ์
กิน
แม่นบ่
มินไปดูเห็ดยักษ์
เขาต้องเอามาลวกก่อนมันบ่
บอสจะแกงแล้วก็ได้เลยต้ม
ต้องเอามาต้ม
ไปดูเห็ดยักษ์
ขันข้าวจะพัดนะ
ก็ต้องต้มออกก่อนนะ
ย่าเขาจะไปดูเห็ดยักษ์แล้วป่ะ
ไปดูเห็ดยักษ์ปะ
พาภาษาไปดูเห็ดยักษ์ด้วย มันใหญ่กว่านี้อีก ไปเร็ว
เอาตากแดดตัวนี้ เอาไปไว้หมองใดวะ
ยักษ์มากใหญ่ด้วย
แกงอันนั้นน่ะเรากินแกงแค่น้อยนั่นแหละ
เอาหมวกเอาหมวก
เอาแล้วมาจอดรถอะไรตรงนี้
จักเมื่อกี้บ่แดดเด้สะ เดี๋ยวค่อยหาหม่องจอดไหม ฮะ
เอาเขียดน้อยนะนะให้เราไม่กิน
เห็นยังนู่นไงเห็ดยักษ์อยู่พูน นู่นเห็ดยักษ์อยู่นู่น
ไปดูเห็ดดูเห็ดโอ้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเอ้า
โอ้ นาน
นู่นนู่นนู่นเห็ดอยู่นู่น
ไหนหมวกอ่ะ
หน้าประตูเลยเร็วเร็ว
ไหนหมวกอ่ะ คือเห็นเอาหมวกมาอยู่
เร็ว
อู้อยู่แบบนี้โล่งเย็นสบายเลยล่ะ
เนาะ
ต้นไม้ก็บ่อืดพุ่นดูทางเก็บกิน
เป็นไงเห็นยัง
โอ้โห อามินนั่งทาย โอ้ โอ้และดอกอันนั้นหายไปไหนน่ะ ปาด
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใหญ่เท่าหน้ามินเลย
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมย่าชี้
เท่าหน้ามินเลย
โอ้โหเท่ากระด้งเลยเนี่ย
สวยสวยสวยอู้
มินเป็นไงมิน
โอ้โห
จับแล้วเป็นไงบ้างลูก จับแล้วเป็นไง
โอ้โห
สวยไหม สวยไหม
อย่าเด็ดนะคะ
ตัวข้างล่างไม่ได้ค่ะอันนั้นเห็ดเบื่อลูก
อย่าเด็ดนะคะ
ใส่หมวกใส่หมวกก่อนมิน
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
โอ
มันใช่ไหมมันไม่ใช่เห็ดขี้ควายหลังแตกนี่บอ
้เห็ด ดอกเห็ดดอกเห็ดพี่น้อง
มินเร็ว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 มินดูเห็ดก่อนดูเห็ด
ปาด
มา
ก่อนลูก
ยาผลึกเจ้าสิแกงเลยบ่ ฮะปาดยาเก็บเลยบ่
เก็บเลยมันแก่แล้ว
ปาด ใหญ่เท่าหน้ามินเลย
คือเอาดอกเดียวมาแกงก็พอแล้วค่ะ
โอ้โห
เอาดอกเดียวก็พอแล้วนี่
โอ้
โอ้โหมินเอาดอกไหนมินเอาดอกไหน
อันนี้เอาไว้ให้ มันเป็นเชื้อ
มินเอาดอกไหนลูก
แล้วดอกเห็ดอยู่หั่นเดี๋ยว้สะเอาแล้วบอก
เอ ย
ปาดพี่น้อง
เอาดอกนี้ดอกนี้ที่พอแล้วลูกเอาไปพัด
นี่เอาดอกสวยๆนี่ เห็นไหมดอกสวยๆนี่
เอ๊ะใหญ่เท่าหมวกมินน้อยเปล่าเนี่ยเห็ดนั่นน่ะ
โอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ย จะเอ้ยบ่ว่าแล้ว
มินน้อยอยากได้อันนั้น
เอาดอกนั้นบ่ลูก
อยากได้อันนั้นใหญ่
อู้ อู้หู กระมุงหลังคาแล้วเลยก็ไหวอยู่ด้วยล่ะเนาะ
อู้
โอ้โหเอาใส่หน้าสิ
โอ้โหใส่หน้าสิ
เอาใส่หน้าสิ
เอาสองดอกเลย
ใส่หน้าสิใครใหญ่
อ้โ
สองดอกเลย
กว่าใครใหญ่กว่า
ห
อ่ะสองดอกเลย
โอ้
เบอร์เลอร์เลย
ไปดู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 ป้าไทยบ้านว่าเห็ดอะไร
ไป ดูเห็ดอะไรอีกไปดูเห็ดอะไรอีกเร็ว
เบอร์เลอร์เลย
ไปดูเห็ดอะไรอีก
เอาหนัก
หนักหนักหนัก
เอามันสิรุดละย่าเอ้ย
ถ้าหัว
หนักแล้ว
เอามาสู้แม่เปรี้ยวแกงตอนแรก มีเห็ดเพาะอยู่
ย่าดูหนูจะเอาใบยอไปห่อหมก
มา
ปา
ลูกใบยอ
ดกแถยอน่ะนะคุณนะ
โอ้ลูกยอดกมาก
เคยตำกินไหม
ยังไงเห็ดอะไรลูกที่ลุงโยให้มา
ลูกยอ
อยู่บ้านตำกินแซ่บได้ตำยอ ตำเผ็ดไม่ได้ลูกยอมันร้อน
โอ้เห็ดอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดกินนี่กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้เห็ดหลังแตก
อ๋อเห็ดนี้กินไม่ได้บอก
เห็ดถังแตก
เห็ดขี้ควายหลังแตก
อ๋อ
เห็ดเบื่อ
ไหนนู่นตรงนี้ไหน
โอ้โห
โอ้ดอกเหลืองเหลือง
อ่ะโห
ดอกทองอุไรบอก
ว้าหมักม่วง
มะม่วงน้อย
หมักม่วงล้น
ฮะ โอ้ย
หมักม่วงนี่หมักม่วงล้น
บักม่วงยังคือหน่วยใหญ่แต่มิน ฮะ
เอาแก่นี่มันแก่มันแก่นิดนึง
ฮะ มันแก่นิดนึง
มันเป็น
แก่แล้วเน่าแล้ว
มันไม่นิดนึงแล้วมันสุกแล้ว
กินไม่ได้แล้ว
นู่นนะดอกใหญ่นะกินได้ไหม
ต้นคูณต้นยอ
ไม่ได้ค่ะอันนี้มันเป็นดอกอันนั้น
ต้นมะยมนะคะอู้
เห็ดขี้ควายหลังแตกนี่เบื่อเลยแหละกินก็
เหรอโอ้
ใช่
เสร็จเลยล่ะติ
เห็ดพิษเห็ดพิษ
เหรอ
ปาดมันดกมากเลยอ่ะ
ลูกยอเยอะมากเลยลูกยอ
มันดกมากเลยอ่ะ
ภาษาเรานี้ดอกอะไรเล็กเนี่ย
อะไร
อันนี้ดอกยอค่ะ
ห่อหมกนั่นนะที่เจ้าว่าหรอ
เห็นไหมลูกมันนี่นะ เห็นไหมลูกยอนี่นะ
ที่ว่าอันที่เขาขายน่ะนะ
ทัศนศึกษาสวนพี่ยูโร
กินได้
เขาก็ว่าเขาขายอะไรทำไมได้ขายดิบขายดี
วันที่ 3แล้วนะที่เรามา
มะม่วงพันเตี้ย
วันนี้มีสาวน้อยมาด้วยนะสาวมิน
ใช่
มีสองสาวเด้
อันนี้ต้นอะไร
นะสาวมินกับสาวสา
ฮะอัน
สาวสาก็มาเด้วันนี้
นี้คือต้นอะไร
สาวสาก็มา
ทุกที่สาวสา
อันนี้คือต้น
สาวมินก็มา
ไม่มา
อะไร
ฮะต้นอะไรป้าไทยบ้าน
เขาก็มีหัวจับเหมือนกัน
ต้องถามพี่ยูโรคนรู้
เหรอ เออไม่เคยเห็นด้วยนี่
มันขึ้นจะแผ่ผ่ามันจะเป็นร่มไง
มีเห็นมะม่วงต้นเตี้ยไหม
เพิ่นปลูกเป็นร่มหรือเปล่า
มะม่วงแก้ว
มะม่วงต้นเตี้ยน่ะ
มะม่วงแก้วนี่ค่ะมะม่วงแก้ว
ภาษาดู
แก้วโบราณบ่
แก้วโบราณ
ใช่
มิน
แก้วนี่หากินยากเลย
มินดูทางนี้
อยู่บ้านหนูไง
มินดูต้นนี้ดู
อู้มันดก
ต้นภาษาน่ะเด้
ต้นนี้ดกมากเลยลูกดูต้นนี้แล้ว
มันดกมากจริงอยู่บ้านข่อยเด้หน้าบ้านน่ะเห็นบ่
เมื่อวานอยู่ว่า
โอ้
อันนี้คือ
เด็ดมาสองลูก
ยเดี๋ยว
ฮะ
อะไร
วันก่อนหรือเมื่อวานแล้วหนูเด็ดมาสองลูก
นานมีคนขโมยอ้าวอันนี้สีอะไรนี่
อันนี้คืออะไร อันนี้
โอ้สวยมากเลย
ไอ้นี่เขาเรียกมะม่วงอะไร
เอ้ยสวยมากสวยมาก
เพิ่งเห็นนี่แหละน้ำมินเนาะ
ม่วงอะไรสีม่วงสุกยัง
ยัง
อุ้ยมันยังไม่สุกเด้นี่อุ้ย
ถ้ามันเป็นสีอันนี้ล่ะ
โอ้ยสีสวยมากเลยในดูสิ
อุ้ย สีม่วง
มิน ดูป้าแอนนะ ไปนู่นเด้อใครอยากได้ช็อต มินดู
ได้ช็อตที่ไหนล่ะถ่ายคลิปอยู่
เอาเห็ดใส่ปาก
เออ ป้าแอนกินเห็ดดิบแล้ว
อุ้ยนักธุรกิจ นักธุรกิจออกมาแล้ว
ขโมย
มาแล้วมาเลย
ขโมยเจ้าของมาแล้ว
มา
มา
เจ้าของมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เจ้าของมาแล้ว
ใครจะขโมยใค
ใครขโมยเก็บเห็ด
รขโมยเห็ด
ใครขโมยเห็ดเลย
มาคาเฟ่มาคาเฟ่ มาคาเฟ่
นี่อันตรงนั้นเห็ดใช่เห็ดปวกไหม
บอ
ว่าแมนเห็ดอย่าง
เห็ดขี้ควายลังแตน
ซาซิเมน
เห็ดขี้ควายเห็ด
มันบ่แม่นเห็ดปวกเด้
ขี้ควายรังแตก
รู้จักจังเลยนะ
จ้า
เดี๋ยวไปซื้อทุเรียนมาสัก10 ลูกมาให้กิน
โอ้โห
ไปด้วยไปด้วย
มาเลยนะพี่
ลงคลิปด้วยนะ
จ้านี่นะ
ค่ะ
ไปด้วยจ้า
คะพี่จูเลียก็
นะ
ไป
ตอนนี้ก็พี่
พี่
โอ
ยูโรบอกว่าจะไปซื้อทุเรียนให้
ยูโรจะไป
้
กินดีใจมากเลย
10 ลูกนะคะ
สักแห่งหนึ่งดีไหม
จ้ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอน้องมินไปด้วยจ้า
ไปไหมลูก
ไปด้วยไปกับป้า
ไป
ไม่ให้ไป
ไปลูก
ไปแล้วไปซื้อทุเรียนแล้ว
ไปวิ่งเลยวิ่งตามป้ายูโรเลยเพราะว่านางยังไม่มีขนม
อืม
ขนมเยอะแยะเลยนะ
ขนมนางก็ไม่เหมือนขนมเรานะก็ขนมเฉพาะ
นะ วันนี้ก็จะกินให้เย็นเลยเนาะ
โอ้สวยมากนะคะบ้านสวนพี่ยูโรนะคะต้นไม้เนาะอยู่แบบนี้สบายเลย FC นะคะลมพัด เย็นสบายนะคะ
ไปคืน
ไปไหน
พี่ยูโรไปซื้อทุเรียนมาให้กิน
กาแฟหน้าโรงเรียนไอ้ กุลคำอ่ะ สีม่วงรู้จักโรงเรียนไหม
อ๋อร้าน
ไปวิ่งไปเอา
โรงเรียนกุลคำรู้จักเปล่า
ตะแหวง กำแพงลง
ย่าชิน่าจะรู้หรอก
รู้จัก ก็ช่างมาทำห้องน้ำให้
รู้อยู่ค่อยหูจักอยู่หน้าโรงเรียนไอ้ฟางนะ
เออ
พ่อใหญ่แหวงกำแพงลม ฉายาแล้ว
เอา
แม่น
อเมริกาโน่เด้อ
พ่อใหญ่แหวงกำแพงล่มอยู่ใส่อีบาทแต่นี่
กินบ่
มิกาโน่เหรอ
อเมริกาโน่ จำ
อเมริกาโน่กาแฟดำพี่เอาป่ะพี่
ชื่ออะไรนะ
กินไม่ได้ อเมริกาโน่
อ๋ออเมริ
black น้ำผึ้งถ้ามีน้ำผึ้งก็ black น้ำผึ้งเขาเรียก
กา
black น้ำผึ้งอ่ะ
สะดุดที่ล่มแล้วก็ลง
เขากินไม่ได้หรอก
หัวใจ เต้นแรง
ไปนั่งหน้าไปนั่งหน้าไปนั่งหน้า
เออ เออ
สนั่นหวั่นไหวเลย
เออ
โอ้
จะไข้จะเวียนหัวโอ้ยหนาวหนาว
เออ